กแบบยับยับ
อ่าผมผมไปดู First One เลย ผมก็แบบ ก๊อปก๊อปมาจาก First One นิดนึง
อะไรเพื่อ เพื่ออะไร เพื่ออะไร ฮัลโหลเพื่ออะไรเพื่ออะไรมึงทำเพื่ออะไรไปแล้วครับ Keera เลนกลางของเราฆ่าไปสี่เล่นเหมือนง่ายมึงใส่ rune อะไร Desolate ปะ โอ้โหเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียโคตรแรงเลยสัตว์ เฮ้ยนี่โอ้โหกลืนปุย เชี่ยเชี่ยตาย ไอสัตว์ไม่ไอเหี้ย ไอสัตว์ไม่ไอเหี้ย อันนี้ไม่น่าเสือกนะเออ เออมันส่งมาให้กูทำไมเนี่ย
เวลาคอมเมนต์ตอนสตรีมก็ไม่เคยอ่านอะ
ยินดีต้อนรับสู่
ที่มาจะทำ เอ็ม วี เป็นเต้นเต้นด้วยจะให้ต่องมาเต้นด้วย นี่สเต็ปเขากอเรียสอยู่แล้วครับคนนี้ไม่ต้องห่วง โอเคตายหนึ่งครับผมระวังมันลงมานะฟอร์เรนฟอร์เรนเล่นเลนอะไรวะฟอร์เรนฟาร์ม แทง อีกแล้วเรา ไม่มีที่ว่างอะไรให้ลงได้เลย เป็นฉัน ต้องเล่นแทงเหมือนยังเคย
Dragon has been defeated.
เอ้ยได้มาตัวหนึ่งจากการนัวครั้งนี้
Our Slayer Lane tower is
ใช่ครับผม
สไตล์เขาเจ้าสัวหรือเปล่าเขาเลยแท็กแบบยับยับ
อ่าผมผมไปดู First One เลย ผมก็แบบ ก๊อปก๊อปมาจาก First One นิดนึง
ฟอร์เรนรอล่างกู
ไอ้ฟอร์เรนนะ
Low. Back to base.
เออฟอร์เรนอยู่ตรงนั้นละ
โจมตี
อะไรเพื่อ เพื่ออะไร เพื่ออะไร ฮัลโหลเพื่ออะไรเพื่ออะไรมึงทำเพื่ออะไร
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
เปิดวัน
The Iron Defense line has disappeared.
โอเคไปแล้วครับ Keera เลนกลางของเราฆ่าไปสี่เล่นเหมือนง่ายมึงใส่ rune อะไร Desolate ปะ
rune ป่าเลยพี่อ่า
ฮะ
rune คีน่าจะ rune คีแล้วก็สปิริตแล้วก็สเตนใช่ครับ
สปิริตสเตน อ้าวไหนมึงบอกกูเล่น Desolate
ไม่ผมไม่ผมไม่เล่นเดสเลตอ่ะผมเอาคี ผิดคนแล้วพี่วีผมว่าพี่วีจำผิดคนแล้ว
ฮะ มึง ไม่ผิดมึงบอกว่าพี่ลองเล่นเดสเลดดีแรง ขนาดมึงตัวมึงพิมพ์เองมึงยังไม่จำเลย มึงเคยพิมพ์ด้วยจริง
ผมผมใช้คีตลอดเลยพี่น่าจะนานแล้วป่ะ
ๆเออนานแล้ว
น่าจะนานแล้วตอนนั้นผมน่าจะใช้เดสเลตอ่ะ
ไม่นานมากนะ ก็ประมาณสองเดือนเดือนสองเดือน
Your team has destroyed a tower.
ไม่ใช่เหรอพี่วีกล่าวหาผมละ ผมใช้คีตลอดเลยผมชอบโชค
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
An ally has been defeated.
<laughs> ไม่ขอโทษว่ะแทงโดนโคตรยากเลยว่ะ มันอยู่ระยะแบบ ทำไมระหว่าง
สวัสดีครับพี่วี
ระหว่างอันติอยู่มันยังโดนไอ้นี่ได้วะสตันได้วะ ฮะ murad อะ
มันเป็นจังหวะลงหรือเปล่าพี่ มันเป็นจังหวะลงของมันหรือเปล่า
ฮะ จังหวะลงอ๋อ โอเคครับผมไปต่อ
พอเล่นอันติแล้วนะ
ไอลี่
พอเล่นดอกลบดอกไม่โดน
ดอกไม่โดนก็คือเราเข้าได้เลย
ใช่ครับมันอันติไปแล้วด้วย
อ้าวมารถทำไรอะครับ เฮ้ยสไลด์ใส่กูเหรอ โอ้ย แต่เด้ยไอ้แว่นซะหน่อยดีไหมมึงอะสักเทือบอ อ่ะสักเทือบอสักเทือบอ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทำไมมึงได้หมดเลยวะ
เป็น damage burst ที่ตัวผมอะ
An ally has been defeated.
โอ้โหไม่ได้อีกแล้ว
Tower is under attack.
<laughs>
Hello, motherfucker.
ฝ่าตั้งใจรัดเลยนะเพื่อน เฮ้ยมึงเกินไปปะวะทำไมมึงตบมันเป็นไก่เลยวะฮะ คีล่ามันโหดขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันไม่มีพี่มันไม่มีกันเวทบอกเลยนะต้นเกมมันอ่อนถ้าไม่มีกันเวทอ่ะ มันไม่มีของกันเลยมีแค่แบบ ไอ้ดาบไปเนี่ย
ตายปะเนี่ย โอ้โห เกือบตายสัตว์ วันนี้กดเนี่ยไม่มีใครยอมแท้งเลย มีปะวะ มีด้วย โอ้โหเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ย
Been defeated.
โคตรแรงเลยสัตว์
Legendary!
เฮ้ยนี่โอ้โหกลืนปุย เชี่ยเชี่ยตายโอ้ไม่ตาย rune crit rate Spirit Strain หรอ
ใช่ปกติผมเล่นฟาร์มผมก็ใช้นั่นแหละพี่
มันมีโอกาส มันมันมีโอกาสติดคลีดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็
ต้องลง YouTube แล้วขนาดนี้อู้มันไม่สนุกลงไม่ได้หรอกครับ
ก็เหมือนเหมือน carry ปกติแหละพี่โอกาสมันอะแต่มันคือถ้าสมมุติเรา skill สองแล้วตีเป็น cri ใช่ไหม skill หนึ่งเราก็จะแรงขึ้นเนี่ยพี่ skill หนึ่งมันแบบ
skill อะไรนะ
นับ damage ที่เราทำไปอ่ะ
อ๋อ
อ่า
อ๋อถ้ามันคี ไอสัตว์ไม่ไอ้เหี้ย อันนี้ไม่น่าเสือกนะเออ
Your team has destroyed a tower.
ไอ้เหี้ยผม ทำนะครับเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
เกมหน้าเดี๋ยวเกมหน้า
สัตว์เอ้ย
Legendary!
ไม่มีอะไรแล้วเกมหน้าเนี่ย
เอาไม่มีแล้วเหรอพี่
ไม่ทำแล้วไอ้เหี้ยเออเปลี่ยนใจแล้ว
Team has destroyed a tower.
เออโคตรแม่มึง มันอารมณ์มันยังมาไม่ได้เหรอ
รวมตัว
เออ ขอแป๊บนึง
An enemy has been defeated.
โอ้โห โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
ป้อมแตกไอสัตว์ป้อมแตกเรียบร้อย
เฮ้ยผมตาย
Double kill.
<laughs> ตายเถอะไอสัตว์ขอบคุณน้องครึ่งแรกก่อน เมียรอกินข้าวหรือเปล่าเถอะต้องเป็นง้อเมียด้วยเนี่ย เฮ้ยผมชนะตลอดเลยว่ะ อดเลยอนิเมะขอเล่นอีกสักเกมปะ มา อ่ะเต็มตัวนะครับ